เกียวโต University นะครับและ Kajima Construction ได้มีการร่วมมือกันในการดำเนินโครงการวิจัยต้นแบบการสร้างโครงสร้างสำหรับที่อยู่อาศัยรูปทรงกรวยที่มีชื่อว่า The Glass นะครับพร้อมกับแรงโน้มถ่วงเทียมนะครับเพื่อที่จะให้การอาศัยบนอวกาศอย่างดาวอังคารและดวงจันทร์เนี่ยมีความเป็นไปได้สำหรับมนุษย์บนโลกของเรา แนวคิดหลักก็คือการสร้างแรงโน้มถ่วงนะครับผ่านสิ่งปลูกสร้างที่มีชื่อว่า Luna Glass นี่แหละ ซึ่งก็จะเป็นที่พักอาศัยของมนุษย์ในอนาคต โดยจะหมุนรอบตัวเองเนี่ยทุกๆ 20 วินาทีทำให้เกิดแรงหนีศูนย์กลางนะครับ ซึ่งก็จะสร้างแรงโน้มถ่วงเทียมของโลกขึ้นมานะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามากกว่าดวงจันทร์ถึง 6 เท่าด้วยกัน ก่อนหน้านี้นะครับนาซาก็เคยกล่าวเตือนเอาไว้แล้วนะครับว่าการที่มนุษย์เราจะอยู่ในสภาวะไร้น้ำหนักหรือแรงโน้มถ่วงต่ำเป็นเวลานานๆอาจจะสร้างผลเสียต่อสุขภาพได้ เช่นการสูญเสียมวลกระดูก การเกิดอาการปวดหลัง และการเกิดนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะ ดังนั้นการมีผู้พัฒนาเทคโนโลยีแบบนี้นี่ก็ถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาดังกล่าว แล้วก็มีประโยชน์ต่อมนุษยชาติอย่างมากเลยทีเดียว ความล้ำของโครงการนี้ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เพราะว่า 2 องค์กรก็ยังวางแผนที่จะสร้างระบบเดียวกันนี้บนดาวอังคารอีกต่างหากด้วย ภายใต้อุปกรณ์ที่มีชื่อว่า MarsGlass นะครับ รวมถึงยังวางแผนที่จะสร้างระบบขนส่งอวกาศที่มีชื่อว่า Hexagon Space Track System นะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะขนส่งนักบินอวกาศจากโลกของเราเนี่ยไปสู่ดวงจันทร์และดาวอังคารได้ ยังไงก็ตามนะครับ ทางประเทศญี่ปุ่นเองเนี่ยผู้วิจัยในครั้งนี้ก็ได้มีการเปิดเผยว่าการก่อสร้างง่ายๆบนดวงจันทร์ตามแผนเบื้องต้นนั้นนะครับ คาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณปี 2050 นะครับอันนี้บอกว่าเป็นการสร้างแบบง่ายๆนะครับ ซึ่งก็คงจะต้องดูกันต่อไปว่าความฝันที่จะย้ายไปอยู่บนอวกาศของมนุษย์ที่เราจะไปอยู่ทั้งดวงจันทร์ทั้งดาวอังคารเนี่ยจะเป็นจริงในเร็ววันนี้หรือเปล่าครับ
ถ้าชื่นชอบข้อมูลสาระดีๆนะครับในเรื่องของความยั่งยืนและสิ่งแวดล้อม อย่าลืมช่วยกันกดหัวใจและกด follow รายการเราด้วยนะครับ